ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม รถรุ่นยางเดิมนะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนนะครับถามมาว่ายางเดิม ทำได้ไหมนะครับ ผมก็พอทำได้นะครับคันนี้ก็เป็นลูกค้าเอารถมาให้ทำนะครับ ที่ภาคใต้นะครับโซนใต้นะครับคันนี้เขาจะอยู่ ไปกลับไปอยู่ที่ใต้นะครับเขาเอาไปใช้แข่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีโช้คหลังมาให้หนึ่งคู่นะครับ มีโช้คหลังมาเองนะครับ นอกนั้นก็เอาที่ผมหมดนะครับ แล้วก็ จัดทรงเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายยังไง <laughs> เพราะอันนี้ก็เป็นคันแรกของผมนะ ที่ผมทำให้ลูกค้าแต่ว่า ผมเคยทำแต่รถแข่งของผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าคันนี้สเต็ปทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มจากตรงไหนดี อ่ะเริ่มจากโช้คหน้าแล้วกันครับ โช้คหน้าคันนี้เป็นโช้คเดิมนะครับ แต่ทำการ modify นะครับ ตัวนี้ต่อช่วงยุบ อยู่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ เปลี่ยนสปริงข้างในใหม่นะครับ แล้วก็ โมพวกรูน้ำมันอะไรใหม่นะครับ ประมาณนี้ โดดได้นะครับ ตัวนี้โดดได้รับประกันนะครับ ผมก็ใช้เองอยู่สูตรนี้ แล้วก็ชุดดุมเป็นของโซนิกนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ งานคันนี้เป็นงานทำสี powder coat ทั้งคันเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ ไม่มีสี 2K นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีแบบทนๆเลยครับงานสี เป็นดุมหน้าหลังโซนิกนะครับ สีแดง candy นะครับ แล้วก็จานเป็นจานเดิมแท้เอาไป สล็อตใหม่นะครับ ชุดหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบก็เป็นของโยโกนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ขอบเป็นของโยโกหน้าหลังนะครับ ขนาด 17 นะครับ ใช้ความโตความกว้างนะครับอ๋อขอโทษที ใช้ความกว้างเป็น1.40 หน้าหลังเลยนะครับ สวิงอาร์มของผมเป็นของโซนิกเดิมๆนะครับ เป็น arm แต่งโซนิกเดิมนะครับ จะสั้นๆนะครับ ตัวนี้จะไม่ยาวนะครับ แล้วก็ได้ทำการ เชื่อมหูนะครับเป็นหูงานสั่งสร้างนะครับ จะเป็นเบอร์ number ผมอยู่นะครับ23นะครับ ก็ได้ทำการเชื่อมใหม่ แล้วก็เชื่อมหูประคองโซ่ใหม่แบบนี้นะครับใส่ประคองโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกดุมสเตอร์ผมก็กึ่ง หาศูนย์ให้ใหม่นะครับเนี่ยครับดุมสเตอร์นะครับ หาศูนย์ให้ตรงกับ สเตอร์ด้านหน้านะครับ ถ้าเราเอาดุมโซนิกมาใส่เนี่ยบางคนไม่ได้กึงดุมสเตอร์มันจะไม่ตรงนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่มันจะไม่ตรงมันจะเอียงหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือตรงแน่นอนนะครับ อันนี้โช้คหลังลูกค้ามีมาเองนะครับ ก็ใช้ได้ มีชุดปั๊ม ก็เป็นปั๊มโซนิกนะครับ จานก็เป็นจานเดิม จานแท้ๆนะครับ เอาไปทำการสล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะไล่เบาไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้ พักเท้าก็เป็นงานอย่างดีนะครับ งานตัด CNC นะครับ เป็นงานเหล็กหมดนะครับ ตัวเหยียบก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ อันนี้ผมเซ็ตน้ำมันเบรกเอ้ยไม่ใช่ ผมไล่น้ำมันเบรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าหลังเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ลูกค้าไปพร้อมใช้งานนะครับ พวกมือคลัตช์มือเบรกก็เป็นของแต่งนะครับ แล้วก็ สายคลัตช์ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นของ CG 110นะครับท่านไหนหาสายคลัตช์นะครับอันนี้ผมทำหูนะ นี่ครับทำหูไปให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกองนะครับของงานพี่หนึ่งนะครับเป็นท่อ3นิ้วซอยนะครับ ตัวนี้ก็ชุดละ 2,000 ต้นๆนะครับครบชุดนะครับ เพราะว่าในชุดก็จะมี พวกท่อกรองนะครับเข็มขัดแล้วก็มีปลอกปากคาบูให้อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เบาะก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเบาะไฟเลี้ยวบังลมนะครับปาดทรงนะครับเย็บปาดทรงให้ นั่งแล้วก็ชับก้นนะครับตัวนี้ แล้วก็โครงคันนี้เดิมทีจะไม่ใช่ไฟเลี้ยวบังลมนะครับแต่ผมทำการแปลงท้ายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เหล็กท้ายไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้จะหนานะครับประมาณ6มิลได้ผมก็ตาบเกลียวไปในตัวเลยนะครับ ยึดให้เรียบร้อยแล้วก็พวกน็อตต่างๆพยายามเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่หมดนะครับอันนี้ก็ไปชุบซิงค์ใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นงานชุบซิงค์นะครับนี่เอาไปชุบซิงค์ใหม่บางตัวนะ2จุดมั้งครับนอกนั้นก็จะเป็นน็อตใหม่หมดเลย ใต้เบาะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ด้านบนก็พยายามใส่ ชุดสีให้เต็มแบบนี้นะครับให้ลูกค้า เอาไปมันก็จะดูเก็บงานแบบเต็มๆหน่อยแบบดูแบบ แต่บางคนไม่ชอบก็ไปถอดได้นะครับชิ้นดำพวกนี้เอาไปถอดได้บางคนแบบอาจจะแบบเผื่อ ปรับสายนู่นสายนี่นะล้วงเข้าไปได้นะบางคนเอาสะดวกแต่อันนี้ถ้าเราเซตให้มันดีเราก็ใส่ไปเต็มแบบนี้ได้ ก็อันนี้ก็ประกับ ติดตั้งมาให้ลูกค้านะครับ ของโนมิโน่นะเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ไปตัดสายนะครับที่แรกผมว่าจะตัดสายไปทีนี้ผมไม่รู้ว่าลูกค้าจะใส่คาบูอะไรนะครับก็เอาไปตัดเองได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับอ๋อเดี๋ยว มันจะมี ลงลึกที่ ตัวโครงนะครับ อันนี้ผมปรับองศานิดหน่อยนะครับโครงนี้แล้วก็ เสียดายเนาะปีกมันบังมันมองไม่เห็นนะครับ ปีกมันบังแผ่นด้ามเนี่ยผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ละก็คือคันนี้นะครับ แผ่นด้ามเนี่ยของผมอ่ะมันจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับยาวมาถึงบนนี้เลย แต่ในนี้ผมไม่รู้มองเห็นไหมแดดจ้า เนี่ยครับ ยาวมาถึงบนนี้เลยนะครับเนี่ยแปะทับไปเลยนะครับอ่ะดูจากด้านล่างก็ได้ด้านล่างเนี่ยของเดิมไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนครับอันนี้ผมทำเซลใหม่ แล้วก็ชิ้นข้างๆเนี่ยครับเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยคือเป็นชิ้นเดียวยาวมาถึงล่างเลยครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับเปลี่ยนใหม่ เนี่ยหูผมอะแต่มันดูผมเจียเก็บนะมันอาจจะดูแบบเฮ้ยไม่ได้เชื่อมมานะผมเชื่อมมานะครับ เป็นชิ้นเดียวยาวมาล่างไปถึงนู่นเลยครับนี่ครับลงมาถึงนี่ครับแล้วผมก็ทำ หูตัวนี้ใหม่นะครับเป็นหูหนา4 มิลนะครับ เพื่อไม่ให้ ขาดนะครับเพราะบางคนใช้ของเดิมนะครับตรงนี้จะชอบมีปัญหาครับคือขาดเวลาไปกระโดดเยอะๆนะครับ แล้วก็หูคอยนะครับผมยึดตำแหน่งไว้ตรงนี้นะครับค่อนข้างจะไล่ง่ายนะครับ หูคอยผมไว้ตรงนี้ให้ลูกค้าไปเจาะใส่เองได้นะครับแล้วก็ อันนี้ปีกนะครับ ปีกเนี่ยผมเอามาติดตั้งที่หลังเนาะตอนนั้นที่ว่าจะเอาไปทำสี โครงแล้วมาไม่ทันผมก็เลยไม่ได้เชื่อมหูยึดไว้นะครับ ผมก็เลยต้องมาทำการยึดน็อตแบบนี้นะครับ แต่ก็อันนี้ก็สะดวกใช้ครับ ยึดได้คือถอดได้ครับ โครงไม่เสียหายไม่ต้องเชื่อมโครงครับ สามารถถอดกลับมาเป็นโครงเดิมๆได้นะครับสำหรับใครที่อยากใส่ปีกแล้ว ไม่อยากเชื่อมโครงนะครับ เนี่ยเป็นแนวทางได้ แข็งแรงแน่นแน่นหนาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่โครงสร้างของเราแล้วครับ เราจะยึดให้มันแน่นหนาขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมยึดน็อตทุกตัวเลยนะครับ นี่ มีน็อตด้านข้างสองฝั่งนะครับ มีด้านบนนะครับ มีด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราก็ถอด ออกมาแล้วก็เอาโครงออกได้นะ โครงด้านในตัวเนี้ยสามารถเอาออกได้ก็ รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับ อุ้มเครื่องของผมก็ แบบ มีกันแข้งนะในตัว กันแข้งของผมก็คือใช้ได้จริงนะครับ ยึดกับน็อตแข้ง2ตัวเลยนะครับ ไม่ได้เอามาแค่ กันไว้แล้วก็เป็นกาดบังไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ยึดติดกับตัว อันนี้เลยครับ ตัวแข้งนะครับ อันนี้ก็เป็นงานมือนะครับ อาจจะไม่ได้สวยเหมือนที่เขาตัด CNC นะครับ เล่นลายเล่นอะไรได้นะครับ ผมก็งานมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกชิ้นดำเนี่ยก็เจาะ ไปให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เก็บงาน ไปให้ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ ราคาค่าทำ อยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 25,000 นะครับ 25,000 อัพอะครับ ประมาณนั้น ก็ เริ่มจากโครงเปล่าๆครับ ถ้าลูกค้าไม่เน้นของดีนะครับ งบประมาณมันก็หมดไม่เยอะนะครับ แต่ก็ต้องรับสภาพให้ได้นะครับ เวลาไปใช้งานขอบดุ้งเงี้ยครับ อาร์มหักอะไรเงี้ยครับ ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมก็พยายามเน้นใส่ของดีๆนะครับ ดุมโซนิกผมก็ ใส่ของแท้นะครับ หน้าหลังอันนี้ครับ หน้าหลัง พวกจานผมก็หาแท้นะครับ แต่ แท้แต่ผมก็ รถแข่งผมก็เอาไปไล่เบ้าหน่อยอะไรเงี้ยครับคล้ายๆจานซิ่งนะครับ แต่ก็นึกถึงความแข็งแรงนะครับ ผมก็เอาของแท้ไปมันจะได้ความนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเอาไปใส่เครื่องเองนะครับ ก็เป็นโครงเข็นนะครับ โครงยืน ผมก็ไม่รู้จะถ่ายส่วนไหนเนาะ <laughs> ถ่ายประมาณนี้ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวมีอีกหลายคันนะครับ ก่อนปีใหม่ผมจะมาพยายามถ่าย ให้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนี่ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ